งมงายต่างกันอย่างไรกับศรัทธา ทางความคิด งมงายเกิดจากการปักใจเชื่อทันทีโดยไม่ต้องมีเหตุผลใดๆรองรับ ศรัทธาเกิดจากการเลื่อมใส หลังรู้เหตุรู้ผลดีๆแล้ว ทางจิต งมงายนำไปสู่ครอบกลาแห่งการเลิกไตรตรอง ศรัทธา นำไปสู่ฟ้าเปิดแห่งการรู้คิดรู้อ่านยิ่งยิ่งขึ้น ทางพฤติกรรม งมงาย พูดและทำในทางปกป้องความเชื่อ ศรัทธา พูดและทำในทางเปิดเผยความจริง ทางการเจริญสติ งมงาย คิดว่าตัวเองรู้ แล้วยึดการคิดกับการรู้ว่าเป็นกูแน่ ศรัทธา รู้ว่าตัวเองคิด แล้วเห็นความคิดว่าไม่ใช่กูแน่ ศรัทธาที่ปราศจากการพิจารณาประกอบ โน้มเอียงที่จะเป็นความงมงาย ส่วนศรัทธาที่มีการพิจารณาแล้ว หรือให้ดีกว่านั้นคือเห็นตามจริงจากประสบการณ์แล้วว่า สิ่งที่ศรัทธามีคุณอย่างไร มีโทษอย่างไร อย่างนั้นเรียกว่าศรัทธาอันประกอบด้วยปัญญา เมื่อได้ยินเรื่องที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ในแง่ของศรัทธาในศาสนาแล้ว เมื่อยังไปไม่ถึงจุดที่ได้ดวงตาเห็นความจริง ก็อาจมีหลายสิ่งที่คลุมเครือก้ำกึ่งกันอยู่ บางครั้งแม้ศรัทธายังมีปัญญาประกอบแล้ว ก็เหมือนจำต้องงมงายเชื่อไว้ก่อน ยกตัวอย่างเช่น ศาสนาพุทธบอกว่ากรรมวิบากมีจริง ทุกสิ่งมีเหตุผลที่มาที่ไปเสมอ เราส่งใจพิจารณาตามแล้วก็คล้อยตามได้ โดยไม่รู้สึกว่าตัวเองเหมือนคนโง่ ที่ใครพูดมาก็เชื่อหมด แต่กรรมวิบากก็เป็นเรื่องอจินไตย ถ้าขาดสมาธิผ่องแผ้ว ขาดตาทิพย์ทะลุมิติกรรมวิบาก เราก็ไม่อาจพิสูจน์จะแจ้งด้วยจิตตนเองอยู่ดี ตรงนี้แหละ ตรงที่ตระหนักว่ายังต้องฟังผู้อื่นพูด ก็ต้องอาศัยศิลปะ อาศัยหลักการแยกแยะว่า เรารับฟังอย่างงมงาย หรือรับฟังด้วยศรัทธาที่ประกอบปัญญา ขู่ให้งมงายกับส่งเสริมให้มีศรัทธา เอาง่ายๆอย่างนี้เลยครับ หากศรัทธาแล้วเราถูกปล้นปัญญา ปล้นเหตุผล ปล้นความเป็นตัวเราไปหมด เขาใช้วิธีบีบคอ บอกอะไรเราต้องเชื่อหมด ขู่อะไรเราต้องหงอหมด อย่างนั้นเขาวางตัวเป็นผู้ทำเราให้เชื่ออย่างงมงายแล้ว แต่หากศรัทธาแล้ว เรายิ่งมีปัญญาคิดอ่านอะไรทะลุปรุโปร่ง อ่านปัญหาขาด แก้ข้อติดขัดได้หมด กับทั้งยังคงเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องตกอยู่ในภาวะพึ่งพา เป็นผู้ได้เหตุผลที่ทำให้ชีวิตเป็นสุขขึ้นเรื่อยๆ ทั้งทางใจและทางกาย อย่างนี้เขาส่งเสริมให้เรามีศรัทธาในแบบที่เป็นขาตั้งให้ปัญญาแข็งแรงยั่งยืน ยิ่งฐานศรัทธากว้างขวางมั่นคงเพียงใด ปัญญาก็ยิ่งต่อยอดขึ้นสูงได้มากขึ้นเพียงนั้น ทั้งหมดที่กล่าวก็กล่าวตามเนื้อผ้านะครับ ไม่ใช่ข้อตัดสินแบบจำเพาะเจาะจงลงไป ที่ศาสนาไหนหรือคนกลุ่มใด พระพุทธองค์เคยให้หลักการไว้ว่า จะเชื่อนั้นอย่าเชื่อเพราะเหตุผลอื่นใด ขอให้คำนึงเพียงประการเดียวว่า เชื่อแล้วเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ มีผลเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ กับตนเองและผู้อื่น นี่แหละครับ จึงจะกล่าวได้เต็มปากว่าเรามีศรัทธาแบบพุทธ